สบายดีจ้า มื้อนี้ก็มีเหื่อมีแฮงมาเนาะ เฮ็ดกับข้าว จะตำน้ำพริก ดูพริกเผาซะไหม้เชียว ทำน้ำพริกแล้วก็เผาซะเยินเลยนะ พริก <laughs> แล้วก็นี่ ใส่นึ่งผัก วันนี้กินผักสีขาวเนาะ ผักกาด ผักกาดขาวแล้วก็กะหล่ำปลี วันนี้กินผักแล้วก็มีแตงกวา ว่าจะทำลาบเห็ด ไม่รู้จะทำได้หรือเปล่า เพราะเห็ดมันช้ำ ตำน้ำพริกกัน นี่ทำแบบบ้านนอกเลยนะเนี่ย <laughs> เสียบไม้แล้วก็ จะให้บ้านนอกจริงๆ ก็ต้องเผาใส่ขี้เถ้า
300
อะไร 300
จ้างเขา
จ้างเขาทำไม
เขาว่าเขาสิมาวันที่ 25 มันบ่เสียเงินบ่ล่ะ
ก็ 200
เพิ่นว่า 300
บ่เอา บ่ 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 ข้อยสิจ้างเขาเอง 200 มา 300
ข้อยก็เลยบ่เอาซ้ำ
โอ้ย
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ยกเลิกให้
มันบ่ถามหมู่จักดีเนาะ พวกผีบ้าเนาะ
ประสาท ยอดเหลือ 5,800
เออ หมู่จ้างเขา 300 200 เพิ่นไปอาจ้างเขา 300
ที่จริงเขาจ้าง 150 บอกว่าให้เขาอีก 50 บาท บอกว่า
สา
ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ยกเลิกให้
แล้วเพิ่นสิเอาบัตรมาให้เจ้า
เขาก็มาให้ตัวเนาะ
เป็นบ้าเนาะ บัตรอีหยังก็คือกัน บ่ถามคนเฮ็ดจักดี เอ้ย ตายละ สิเอาแต่เงินอย่างเดียว เอ้า บ่ได้แวะเบิ่งหมูทอดบ่
บ่
บ่เบิ่งมาแน่ มันจะแจ่วอย่างเดียวนี่บ่
เอามาซื้อแต่ข้าวเนาะ
โอ้
5,800
ต้องจ่ายค่าหัน5,800
เช็คบิลกันเด้อ เอามาเบิ่งกันสามคนบ่เนาะ
คือว่าซั่น
มันมาเว้นก็ถามมันคนเนาะ แล้วจะบอกรายละเอียดเย็นๆ บอก
สิเย็นฮอดไสวะ
5,800 สองงวดเลย
อิหยังสองงวด
หักอันนั้น
หักสองงวด งวดละพันนะ เอาจะจ่ายแล้วก็ส่วนที่จะจ่ายเข้าไปเลยใช่ไหม
มัน 8,800 พุ้น โอ้ ก็เมื่อการเว้าแล้ว
เว้าดีๆ เว้าดีๆ อัดยูทูบอยู่
มันถ่ายใบเสร็จมาให้เบิ่ง
หมอโพดแล้วบ่
ขานเว้า
คือว่าไปทอดเขียบหมู ทอดเขาซ้ำไปสิกินนำเขา <laughs> ตลกเนาะ มีงานหาใส่ให้นกมันติดกับดักไว้อยู่หั่นน่ะเนาะจ้ะ
เอาติดแล้วเนาะ จะบ่ดีอ่ะ
เนี่ยยังนกเขาเท่าขี้ตา
โอ้ เขาขายตัวละ 7-8 พันพุ่นนึง
บ่
เออ เป็นหนี้เป็นสิน เออ ทุกบ้านทุกคน
ฮะ
ถามผู้หนึ่ง ผู้หนึ่งก็บ่ฮู้ ผู้หนึ่งก็ฮู้ แนวนั้น
โอ้ย ผีบ้าเห็นปะพวกผีบ้า
ช่างมันเถอะ
มันจะสิเอาแต่เงิน สิฮู้บ่ มึงก็สิเอา กูก็สิเอา เอาหมอโพดแต่ก็ใส่ให้แน่เห็ดน่ะ เอาใส่เห็ด
เอาเลยนะ เอาก็แล้ว
สิไปตะกินอยู่บ่เห็ดเน่าเบิดน่ะ
จังไรก็เอา
จังได๋ก็เอา จังได๋ก็เห็ดก็แห้งเนาะ เทื่อหน้ากรุณาถามก่อน บ่แม่นว่าอันนี้ บ่เฮ็ดก็เฮ็ด
มันเฮ็ดสองงวดเด้ ว่ามันสิผิดพลาดนะ
สองงวด สองงวดบ่สองก็ต้องถามเฮาก่อน เพราะเฮาเป็นคนจ่ายเงิน อันนี้
โอ้ย คนบ่ได้พ้อกัน
โอ้ย มันก็โทรถาม แต่ว่าเบอร์โทรก็มี
บ่มีนะ
โอ้ย คันโง่ปานนั้นก็บ่จักสิว่าแล้ว
เอาไปเบอร์
เบอร์โทรก็มีเยอะแยะ
มาพักก็ได้ เขียนไว้
ปัญหาบัดพวกเจ้ามันอยู่นำคนกลาง มันอยู่นำนายจ้างเนาะ
เฮ้ย 5,800 เป็นบ่ล่ะ บ่ล่ะ เงินก็หมดแล้ว เหลือ 200
แล้วละเนาะ แจ่วข่อย เด้อ หน้าตา ออกสีดำๆ เนาะ เพราะว่าพริกมัน <laughs> ไหม้ไปหน่อย <laughs> แล้วเราสามีไปดูหมูทอดอยู่ ก็ค่อยมากินกัน หน้าตาก็จะประมาณนี้เนาะ มา ได้เวลากินข้าว สบายดีพี่น้อง โอ้ ซื้อมาหลายแท้พี่น้อง ข้าวเหนียวไก่ทอด อุ้ย หมากแตง ตำเป๊ะ โอ้ โอ้ย ไฟฮ้อน ໄກ່ກະຮ້ອນ ແຈ່ວກະເຜັດ. ແນວມັກອັນນີ້ ແນວມັກ. ເສຍດາຍແຕ່ວ່າກິນຜັກຄາບໍ່ໄດ້ ຕ້ອງງົດຜັກຄາຢູ່. ເລີຍອົດໜຶ້ງຜັກຄາເດີ. ວ່າຊັ້ນແຫຼະ ເສັດຂ້ອຍແລ້ວຜັກຄາ. ລຳໄຍແຕ່ກໍອ່ອນ.
ຈະເຕີມເງິນຢູ່ ຈັກພັນ ພັນ ມັນເລ່ນຈັກໜ້ອຍ. ເລ່ນ
ວິດີໂອຢູ່ຊິ ເວົ້າຄືຫຍັງວະນີ້ ຮະ? ອັດວິດີໂອຢູ່ ເວົ້າຫຍັງ?
ເອົາປີກໄກ່ມາກິນ.
ໂອ້
ເສື້ອກິນເລີຍ. ໂອ້ໂຫ
ຕົ້ມນ້ຳອາບທານເບິດ ທານເບິດແລ້ວ. ໄປວ່າແລ້ວວ່າຊິຕົ້ມນ້ຳອາບໄປ.
เล่นแต่ช่วงแต่ก่อน โอ้ มีเงิน เหลือสองแสน โอ้ ก็ว่าเดี๋ยวช่วงนี้บ่ค่อยเฮง
โอ้ย
มันเป็นอะไรบ่ สล็อตสแล็ปก็บ่แตก
อัดวิดีโออยู่ ยังสิเว้าอยู่ โอ้ย ຢ້ານເຂົາບໍ່ຮູ້ກຳພືດເຈົ້າຂອງຫວາ.
มันคนจน
คนจนเขาบ่ว่าดอก โอ้ย
แซ่บ
เริ่มอิ่มแล้วจ้ะ ไปแล้วจ้ะพี่น้อง ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้แล้วจ้ะเด้อ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งกิ้งๆ